Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยดูแลสุขภาพของทุกคนในครอบครัว ทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ ด้วยนวัตกรรมที่ผสานสุดยอดของอาหารที่บำรุงร่างกาย Wheatgrass หรือต้นอ่อนข้าวสาลี และอัลฟาฟา อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์เอนไซม์โปรตีน และสารอาหารมากมาย ทานเพียง หนึ่ง เม็ด เทียบเท่ากับร่างกายได้รับคลอโรฟิลล์เท่ากับการทานผักมากถึง สอง กิโลกรัม อีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าด้วยส่วนผสมพิเศษ โคเอนไซม์ คิว เท็น และวิตามิน ได้รับประโยชน์แบบ โฟร์ อิน วัน เพียงทานแค่เม็ดเดียว